เด่นกับพี่บิวก็จะไปที่น้ำตกเหวนรกกันนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเราสองคนเนี่ยไม่เคยไปมาก่อน นี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่ไป
หมอกเยอะมาก
เช้าวันที่2ของทริปนี้นะคะ เราตัดสินใจที่จะไปน้ำตกเหวนรกนะคะ ซึ่งก่อนไปเราก็จะแวะเติมน้ำมันก่อน
น้ำตกเหวนรกไหนผมไม่รู้จัก
อ้าวไม่รู้จักหรอ อยู่บนทางขึ้นเขาใหญ่อ่ะ
ทางขึ้นเขาใหญ่ก็ตรงไปเนี่ย
แต่พี่ไม่รู้ใช่ไหมมันไปยากหรือเปล่า
ไอ้น้ำตกไอ้ ไอ้ฝนไอ้น้ำตกอะไร
น้ำตกเหวนรกอะค่ะ
เหวนรกไปไหนอะ
รถคันนี้มันจะขึ้นได้ไหม
โอ้ถ้าเข้าไปข้างในมันโค้งเยอะมันอะไรเยอะนะพี่
หรอแล้วมันมีบริการรถเช่าหรือว่าอะไรขึ้นไปไหมคะ
อันนั้นน่ะหนูไม่แน่ใจพี่ต้องไปถามข้างในอะค่ะ แต่พูดถึงถ้าพี่จะไปเขาใหญ่เนี่ยพี่วิ่งเส้นนี้ก็ได้ตรงขึ้นอย่างเดียวเลย
ที่มันมีป้ายว่า18กิโลขึ้นเขาใหญ่
ได้ค่ะตรงสีนาวาเนี่ยพี่
อ๋อ
ตรงอย่างเดียวเลยตามทางเลยพี่
ค่ะแล้วมันรถเล็กมันไปได้ใช่ไหมรถเก๋ง
แต่เข้าไปข้างในหนูไม่แน่ใจว่าเขาให้เอารถเราไปหรือรถเช่า ต้องลอง
โอเคขอบคุณค่ะ
จ้า
ไม่รู้เราจะไปได้หรือเปล่าอ่ะ
นครนายก 4008
จริงๆทริปนี้เนี่ยก็มี plan นะคะ แต่ก็จะเป็น plan แบบหลวมๆ เราจะไปแบบไม่ได้รีบร้อน ชอบที่ไหนก็จะแวะที่นั่น แล้วก็ไม่ได้ fix เวลาว่าจะต้องถึงที่หมายตอนไหน และสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
พี่รถคันเล็กมันขึ้นได้ไหม
ได้ครับ
น้ำตกเหวนรกไปตรงนี้ใช่ไหม
น้ำตกปิดครับ
อ้าวน้ำตกปิด
ใช่ครับไม่ได้เปิดให้เที่ยว
จบแล้ว เอาไงน้ำตกปิด
ก็เที่ยว ได้ ตาม จุดชมวิวอะไรอย่างเงี้ย
หรอ หนูจะมาน้ำตกเหวนรกกันล่ะ
สอนที่คนมาเยอะ
อะไรนะคะ
อ่างเก็บน้ำสายสอนเนี่ยที่คนมาเยอะ
อ่างเก็บน้ำสายสอน
มันศูนย์อาหาร ร้านกาแฟอะไรเงี้ยครับเขาจะมานั่ง
มันมี
ข้างบนอากาศดีครับ
อืม แล้วแต่ถ้าหนูจะข้ามไปเขาใหญ่ก็ต้องขึ้นทางนี้ใช่ไหม
ครับผมจะฝั่งนู้นก็ตรงไปก็จะไปลงปากช่อง
อ๋อไปลงปากช่องแล้วรถนี้ไปได้ใช่ไหมพี่
ไปได้ครับ
โอเค เอาไง มาถึงแล้ว
มาถึงแล้ว
ก็ต้องไปใช่ไหม ไปให้สุด
แค่เริ่มก็ผิดแผนแล้วค่ะทุกคน
GPS เหมือนกันว่าถ้าเราขึ้น แล้วเราจะไปนอนบนเขาใหญ่ หรือว่าเราจะแค่ขึ้นไปเที่ยวแล้วเราก็ลง หรือเราจะนอนค้างบน นี่ หรือว่าเราจะ เราจะเป็น feel ดูสถานการณ์ก่อน ก็ถ้าไม่มีอะไรก็ค่อยลง แต่ถ้าสมมติว่า
ถ้ามีอะไรก็
ถ้ามีอะไรก็นอน ถ้ามันมีอะไรก็ นี่10 11 11
ค่ะ
เดี๋ยว แต่ถ้าสมมติว่ามันค่ำแล้วก็นอนเลย คือแบบค่ำไหนนอนนั่น
รถนี่ยางแบนเขาก็มีรถให้เติมลมยางให้เลย
จบแล้ว ชีวิตเราไม่ได้ไปนรก เรากำลัง
แสดงว่าเราไม่เหมาะกับการไปนรก
เราจะไม่ไปนรก เราไม่เหมาะกับการไปนรก
ไปไปไหนไปกัน
เราเลยตัดสินใจขับรถไปเรื่อยๆ ตรงไหนสวย ตรงไหนอยากแวะ เราก็จะแวะ ขับมาเรื่อยๆนะคะ ก็ได้ยินเสียงธารน้ำ ก็เลยจอดรถแวะกันค่ะ แล้วก็เดินลงมาเรื่อยๆ ปรากฏว่าเจอน้ำตก เรียกได้ว่าน้ำตกแบบลับๆเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยไม่มีใครเลย มีแค่เราสองคน คือเดินเข้ามาเนี่ย ว่าสวยแล้ว พอมาเจอน้ำตกเนี่ยสวยมาก สวยจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าคุ้มนะที่ไม่ตีรถกลับไปกรุงเทพเลย เราแบบมาต่อจริงๆแล้วเขาใหญ่เนี่ยมันก็มีอะไรให้เที่ยวชมเยอะจริงๆ อยู่ที่ว่าเราจะโชคดีแบบนี้ไหม มันยิ่งทำให้เรา กับพี่บิวรู้สึกว่าโอเค งั้นแผนก็คือเจอที่ไหนสวยเราก็จะแวะที่นั่น
ถ้าเรากลับเลยก็แบบก็อาจจะไม่ได้เห็นน้ำตกที่สวยแบบนี้ ก็คุ้มค่าที่มา ใครจะคิดว่าจะมาเจอ เขาเรียกว่า ผ้าขี้ริ้วห่อทอง
ก็ถือว่าเป็นการค้นพบใหม่ๆ จริงๆอาจจะมีคนมาเที่ยวเยอะแล้วแหละ แต่วันนี้เนี่ย เราไม่เห็นมีใครนะคะ เราก็ติต่างไปว่ามันคือน้ำตกลับๆ ทางขึ้นทางลงเนี่ย ลงไม่ยากขึ้นไม่ยากนะคะ ก็ถือว่าเดินแป๊บๆก็ถึงน้ำตกแล้วนะคะ แล้วก็ เราเลยคิดว่า มันดีจริงๆกับการแวะพัก ขับรถมาเรื่อยๆ ตรงถนนก็เจอธารน้ำอีก เราก็เลยแวะถ่ายรูปอีก บอกเลยว่าสวยมาก เห็นไหมคะว่าบางสิ่งบางอย่างอะ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่รอบตัว เราไม่ได้โฟกัสกับมัน พอเรามามองมันดีๆเนี่ย มันก็มีความสวยของมันอยู่ เด่นว่าทุกที่มันมีมุมที่สวยของมันอยู่ที่คนที่จะมองจริงๆค่ะทุกคน แล้วก็ด้วยความที่ว่าเราสองคนอ่ะ ก็เป็นเด็กซ่าเนาะ ที่สงสัย ก็สงสัยว่าในอุโมงค์อ่ะ มันมีอะไร เราก็เลยเดินลอดอุโมงค์ กันเข้ามา และสิ่งที่ปรากฏอยู่ข้างหน้าของเรา ก็คือ ลำธารที่สวยมาก เรียกได้ว่าสวยสุดๆไปเลยค่ะ เด่นใช้เวลาอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งเลยนะ เพราะว่าเด่นรู้สึกว่ามันชิล มันสบาย แล้วมันก็สบายใจดี เสร็จแล้วก็ขับรถมาเรื่อยๆ เปิดกระจกรถ แล้วก็ชมธรรมชาติ สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ เราโดนเจ้าถิ่นบุก นั่นก็คือน้องลิง อยากจะบอกนะคะว่าน้องเนี่ย แรงมากเข้ามาในรถ คือถ้าเราเห็นลิงอ่ะอย่าเปิดกระจกไว้นะคะ เพราะว่าน้องอาจจะกระโดดเข้ามาในรถเรา แล้วก็ ทำร้ายเราได้ แต่วันนี้น้องไม่ได้ทำร้ายเด่นนะคะ น้องแค่เอาของกินไปเฉยๆนะคะ ก็ถือว่าโชคดี เสร็จแล้วนะคะ เราก็เลยขับรถมาเรื่อยๆต่อ เพื่อที่จะไปจุดชมวิวผาเดียวดายนะคะ ตรงนี้เนี่ยเปิดให้บริการแล้วก็เลยว่า จะลองขับไประหว่างทางเนี่ยก็เขียวชอุ่ม บอกเลยว่าเขาใหญ่ก็ถือว่าเป็นป่าที่สวย แล้วก็ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะทุกคน ระหว่างทางที่กำลังจะขึ้นไปที่เขาเดียวดายเนี่ย ก็ พบกับ อุปสรรคอีกแล้วเล็กน้อย นั่นก็คือฝนก็ตั้งเค้าค่ะ ทางขึ้นผาเดียวดายเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากมาก แต่พอฝนมันตั้งเค้าเนี่ยมันก็มีความรู้สึกหวาดกลัวว่าถนนจะลื่นไหม โค้งจะอันตรายหรือเปล่า แล้วยิ่งเรามาเจอกับนักท่องเที่ยวผู้ชายที่ลงมาจากผาเดียวดายเนี่ย เขาบอกว่าอย่าขึ้นไปเลยครับ ถนนมันลื่น เราก็ยิ่งกลัวว่าเอ้ย เราควรจะเชื่อเขาดีหรือเปล่าหรือยังไง แต่สุดท้ายนะคะ พอเราขับลงไปครึ่งทาง ฝนมันก็เริ่มจะซา ซึ่งพอฝนซาเนี่ย เด่นกับพี่บิวก็เลยได้ตกลงกันว่าจะเอายังไงดี ไหนๆมาทั้งทีแล้วจะขึ้นไปอีกรอบไหม เราก็ตีรถกลับมาอีกรอบค่ะ และครั้งนี้นะคะ ก็ขึ้นมาถึงผาเดียวดาย บอกเลยว่าสวยมาก พอขึ้นมาถึงผาเนี่ย ฝนก็เริ่มตกอีกนะคะ แล้วก็ด้วยความหิว ก็เลยกินข้าวไข่เจียวที่ผาเดียวดาย ฟินสุดๆไปเลยค่ะ พอฝนหยุดตกหมอกก็เริ่มมา อันนี้คือฟินมากๆ ไม่คิดนะคะว่ามาเขาใหญ่จะเจอหมอก และที่สำคัญเจอนกเงือกด้วยค่ะ เขาบอกว่าป่าที่อุดมสมบูรณ์ คือป่าที่มีนกเงือกอาศัยอยู่
ไม่ใช่
มันเป็นบุญตามากจริงๆนะทุกคน
ไหนอีกอุ๊ย นี่ อุ๊ย
เราเองก็คิดว่าคงจะเจอสัตว์ตัวเล็กๆ
อุ๊ย
กระรอกกระแตหรือไม่ก็นกธรรมดา แต่นี่คือเจอนกเงือก มันคือฟินมากๆจริงๆ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ขับรถนะคะ ตั้งใจว่าจะขับไปเรื่อยๆ ถ้าสมมุติว่าไม่มีอะไรเราก็จะลงจากเขาใหญ่กลับกรุงเทพ แต่ถ้าสมมุติว่ามีอะไรน่าสนใจเราก็จะแวะพัก ซึ่งระยะทางของการเดินทางในครั้งนี้เนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกประทับใจกับธรรมชาติของที่นี่มากๆ ในขณะขับรถไปเราก็เห็นฝูงคนนะคะ ไปส่องสัตว์ เราก็เลยเดินลงไปดูตามนะคะ ปรากฏว่าเจอฝูงช้างนะคะ มาหากินตามธรรมชาติ มัน Amazing จริงๆค่ะ แม่เป็นไงบ้างเที่ยวแบบไม่ตามแผนค่ะ
ก็สนุกดีนะอืม
เนาะ แบบบางทีชีวิตคนเรามันก็ไม่ต้องตามแผนตลอดเวลาก็ได้
ใช่ คือบางครั้งถ้าเป็นเมื่อก่อน เวลาเราแบบตั้งความหวังว่าเราจะทำอะไรหรือว่าเราอยากได้อะไรใช่ไหม พอมันไม่เป็นเหมือนที่เราตั้งใจอะเราก็จะแบบหงุดหงิด
นอย
นอยบ้างรู้สึกแบบมัน fail รู้สึกทำไมมันต้องมาผิดพลาดแบบนี้แบบนั้นเสียความรู้สึกเสียดายแต่คือวันเนี้ยเราได้พบกับแบบความผิดพลาดความผิดหวังแบบหลากหลายรูปแบบหลากหลายรสชาติมากแต่ก็คือก็ไม่นอยนะมันรู้สึกแบบ
อืม
มัน feel ดีอ่ะมัน feel full มันแบบ
แต่เราก็ได้พบสิ่งใหม่ที่มันแบบ
ใช่ใช่
เราไม่คาดหวั่นว่าจะได้เจอ
ใช่คือต้องบอกว่าเรา joy กับธรรมชาติด้วย
อืม
เรามาเรารู้สึกว่าเออแบบเรามีความสุขที่เราได้เห็นป่าเห็นเขาเห็นสัตว์เห็นผู้คนที่เข้ามาท่องเที่ยวบรรยากาศอะไรต่างๆมันทำให้เราแบบเออสบายใจนะ
มันคือการเติบโตของเราในอีกรูปแบบหนึ่งไหมแม่
อืมจะพูดงี้ก็ได้นะคะเติบโตในรูปแบบจิตใจ แบบว่าพอโตขึ้นอะเนาะก็แบบไม่เหวี่ยงไม่วีนเมื่อก่อนก็คือแบบอะไรนิดหน่อยก็เหวี่ยงก็วีนอะไรอย่างเงี้ยเออ
<chuckles>
ทำใจ เตรียมพร้อม กับ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่างคือมาเที่ยวอย่างเงี้ยมันจะตามแผนทุกอย่างไม่ได้แล้วแหละมันก็คนที่ออกมาเที่ยวธรรมชาติเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเขาเรียกว่าก็ต้องมี จะพูดว่ายังไงดีอะ มีทัศนคติ หรือมีกระบวนการทางความคิดที่มันแตกต่างจากแบบ
อืม
คนที่ชอบเที่ยวความหรูหราความเป๊ะอยู่แล้วอะ
อ่าเป๊ะ
เพราะว่าการมาเที่ยวธรรมชาติอะเราอาจจะเจอสิ่งที่ไม่คาดฝันไม่คาดคิดตลอดเวลาอย่างเช่นฝนอาจจะตกหนักน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มคนที่จะชอบเที่ยวป่าก็ต้องรู้ข้อมูลเหล่านี้ก็ต้องทำใจว่าทุกอย่างแผนน่ะมันหลวมมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้อยู่แล้ว
อื ม ใช
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
่ มันก็เป็นเสน่ห์ของมันนะเนาะ
ใช่มันเป็นเสน่ห์ของป่าว่าเฮ้ยมันจะเจออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ มันจะได้ไหมมันจะทำได้ไหมอย่างวันนี้เราขับรถขึ้นไป ผาตอมใจ
หาตอมใจ
ใช่ไหมก็ตอนแรกขึ้นไปก็เขาก็บอกเฮ้ยพี่เลี้ยวขึ้นไปเลยครับฝนตกแล้วก็เออคนเตือนเนาะจิ้งจกทักเรายังติงใช่ไหมอันนี้คน่ทักคนเตือนแบบเออมันลื่นนะครับอันตราย
ใช
เราก็เลือกที่จะแบบขับรถกลับไปแต่ว่า
สุดท้ายแล้วมันค้างคาใจ
พอ พอมาทบทวนจริงๆแล้วแบบว่าเฮ้ย เรามองคนแบบ เราก็อยู่บนเขาบนดอยมาเราก็เคยขับรถอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขับได้นี่ก็มันก็ไม่ได้น่ากลัวถ้าเราแบบค่อยๆขับมีสติขับด้วยความระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
อีกอย่างแบบ จะพูดว่าไงดีอะ เราไม่ใช่เด็กที่แบบว่าทำตามอารมณ์หรือแบบบ้าบิ่นืน่ะ
อ ม
ทุกอย่างเราต้องผ่านการคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะว่าเออมันเหมาะสมไหมมันสมควรไหมมันเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเออทำไมเราต้องไปเชื่อคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยแบบเราลองทำดูเองดีกว่า
พอขึ้นไปหนูว่ามันคุ้มมากอ่ะ
คุ้มคุ้มมาก
จริง
คุ้มแบบอุ้ยดีดีดีใจที่ตัดสินใจแบบเลือกที่จะมา แล้วรู้ไหมว่าถ้าเราขึ้นไปเร็วกว่านั้นอ่ะเราก็อาจจะแบบไม่ได้ภาพแบบนั้นด้วยซ้ำเพราะว่าพอเจอฝนตกหนักเราอาจจะกลับเลย
เออ
แต่บังเอิญว่าเราขึ้นไปอ่ะฝนมันกำลังจะหยุด
แล้วบวกกับว่าเราอะ
มัน
เริ่มเข้าใจธรรมชาติมากขึ้นว่าพอฝนตกแล้วมันจะมีหมอก
อ่าฮะ ใช่ คือบาง เรียกว่าไงอะเมื่อก่อนจะคิดว่าเอ้ย หมอกอ่ะจะอยู่แค่ช่วงหน้าหนาวนะวังจำปีคืออะไรอ่ะ
ใช่
หมอกจะอยู่ <laughs> สถานที่ท่องเที่ยวลับๆวังจำปี
เออ
หมอกจะอยู่แค่ช่วงหน้าหนาวนะอะไรเงี้ยแต่พอเราไปอยู่ในป่าเรารู้เลยว่าหมอกไม่ได้อยู่แค่ช่วงหน้าหนาวหรอกหมอกจะอยู่
หน้าฝน
ในช่วงที่แบบว่ามีฝนตก จะเป็นหน้าไหนก็แล้วแต่
มีความชื้น
ใช่ถ้าฝนตกจะมีหมอก เลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบน้องเด่นน้องเด่นฝนตกหมอกมาแน่ๆหมอกมาแน่ๆเพราะตอนแรกไม่มีหมอกเลยนะ
เนาะ ใช่
เขานี่คือแบบธรรมดาโล่งๆอะไรเงี้ยค่ะ
ดีอ่ะวันนี้ fulfill มากเลย
การมาเที่ยวกับพี่บิวครั้งนี้นะคะ เด่นรู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะเจออุปสรรคบ้าง ไม่เป็นตามเป้าหมายที่วางไว้บ้าง แต่มันก็ทำให้เราได้ค้นพบอะไรใหม่ๆ อาจจะเหมือนกับเด่นที่ตอนนี้กำลังหาตัวตนใหม่ๆของตัวเองอยู่ จริงๆแล้วแต่ก่อนเนี่ยเด่นก็ค่อนข้างที่จะติดสวยติดสบายนะคะ แต่เวลาเปลี่ยนเรามันก็เปลี่ยนได้ แต่ไม่ได้แปลว่าอนาคตเด่นจะไม่เปลี่ยนอีกนะ เด่นว่าคนเราอ่ะ มันพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ตลอดแหละ บางทีตอนนี้เด่นอาจจะชอบธรรมชาติ แต่ใครจะรู้ล่ะว่าอีก5ปี10ปีเด่นอาจจะไม่ชอบแล้วก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ลองค้นหาตัวตน ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ชอบอะไร อยากทำอะไร ทำเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้เด่นก็ต้องขอฝากทุกคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด่นด้วย คลิปนี้เด่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ